รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพและล่ามภาษามือ ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
ตอนหนอง
ต้นน้ำจะไปไหน มาล้างแผลก่อน
เดี๋ยวค่อยล้างก็ได้ครับ
อ้าว ไปซะละ
กระโดดให้สูงที่สุด
ต้นน้ำทำไมแผลเป็นแบบนี้ล่ะ
ทำไมเป็นแบบนี้
มันกำลังจะโต โตไปเรื่อยๆ แล้วก็กินต้นน้ำเข้าไปแน่เลย ต้นน้ำ
พ่อ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะพ่อ แล้วมันจะลามไปทั่วตัวหรือเปล่า มันจะโตขึ้นแล้วกินต้นน้ำเป็นอาหารหรือเปล่าครับ
นั่นคือหนอง มาดูใกล้ๆสิ
โอ้ยเจ็บฮะ
เวลาเราเป็นแผล ถ้ารักษาความสะอาดไม่ดี เชื้อโรคก็เข้าสู่แผลเราได้ และเชื้อโรคที่ทำให้เกิดหนองก็คือ แบคทีเรีย
แบคทีเรีย
ใช่แล้ว เชื้อโรคที่ทำให้เราไม่สบาย มีมากมายหลายชนิด ทั้งไวรัส แบคทีเรีย แต่วันนี้เราจะมารู้จักกับแบคทีเรียกัน
<laughs> ในที่สุดพวกเราก็เข้ามาในนี้ได้ เพราะรอยแผลเล็กๆนั่น จากนี้พวกเราจะเข้ามายึดครอง
แต่เชื้อโรคไม่สามารถครอบครองร่างกายเราได้ง่ายๆ เพราะเรามีอัศวินแสนกล้าหาญนั่นก็คือ เม็ดเลือดขาว
หยุดนะ เจ้าเชื้อโรคร้าย
เจ้าเป็นใคร
เราคือนิวโทรฟิล เป็นเม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ต่อสู้กับเจ้าแบคทีเรีย เราเป็นอัศวินผู้ปกป้องร่างกายจากพวกเจ้า
<laughs> ตัวแค่นี้จะมาสู้อะไรกับพวกเรา
เราจะจับพวกเจ้ากินให้หมด พวกเรารวมพลังปกป้องร่างกายนี้จากเชื้อโรค ยก
นิวโทรฟินสู้สู้ นั่นใครนะ่ะ พวกเราคือเม็ดเลือดขาว อีโอซิโนฟิล เราทำหน้าที่ป้องกันร่างกายจากภูมิแพ้ แต่วันนี้เรามาเชียร์นิวโทรฟิลให้จับกินแบคทีเรียให้หมด เย้
เท่ไปเลย
ร้องไห้ทำไม สงสารเม็ดเลือดขาวเหรอลูก ไม่เป็นไรนะ ร่างกายเราสร้างเม็ดเลือดขาวได้อีกเรื่อยๆ
เปล่าครับ ต้นน้ำกลัวเจ็บ ต้นน้ำไม่อยากล้างหนอง
โถต้นน้ำ เจ็บแป๊บเดียวนะลูก เราต้องช่วยอัศวินเม็ดเลือดขาว โดยเรากำจัดหนองเหล่านี้ออกไปให้หมด ไม่งั้นหนองจะลามไปเรื่อยๆ ลึกไปเรื่อยๆ ก้องแก๊งไปหยิบกระเป๋ายาให้ลุงหมอทีครับ เดี๋ยวเราจะล้างหนองออกจากแผลให้หมด
ครับ
ถ้าเป็นแผลต้องทำความสะอาดทันที ถ้าปล่อยไว้เนี่ย เจ้าแบคทีเรียก็จะเข้ามาสู่ร่างกาย ทำให้เป็นหนองได้ แล้วก็จะเจ็บแบบนี้แหละ พอจะทำแผลแล้วนะ
ไม่พร้อมครับ
เมื่อมีแผลต้องทำความสะอาดแผลในทันที ถ้าทิ้งไว้ก็จะติดเชื้อเป็นหนองได้นะครับ